こんにちはครับคุณผู้ชมผมบอมจังเองครับผม และในวันนี้ครับเราอยู่ใน map DemonFall นั่นเองครับผม แล้วสำหรับในวันนี้นะครับก็น่าจะเป็นอัปเดตใหม่นะครับของ DemonFall นั่นเองครับผม ก็คือสำหรับในคลิปนี้นะครับเดี๋ยวผมจะมารีวิวกระบวนท่านะครับของปราณแมลงนั่นเองครับผมนะฮะทั้งสี่ skill ด้วยกันนั่นเองนะครับแล้วก็ตอนนี้คือผมเป็นตระกูลของโคโจด้วยนั่นเองนะครับผมแล้วก็จะบอกรายละเอียดต่างๆเกี่ยวกับตระกูล แล้วก็การ combo ต่างๆเดี๋ยวผมจะบอกทั้งหมดเลยนะครับสำหรับในคลิปนี้นั่นเอง ก็คือตอนนี้คือผมสามารถบอกได้ทุกอย่าง แล้วก็ต้องขอโทษด้วยเลยนะครับจริงๆผมจะลงคลิปตั้งแต่เมื่อวานแล้วนั่นแหละนะครับแต่ผมต้องขออภัยด้วยคุณผู้ชม เพราะว่าคอมผมมันเสียนะครับก็เลยต้องเอาไปซ่อมนั่นเองต้องขออภัยด้วย ที่ลงช้าอัปเดตไปหนึ่งวันนั่นเองนะครับก็ขอบคุณที่รอดูกันนั่นเองนะครับผมโอเคก่อนคุณผู้ชมเนี่ยผมจะรับชมกันนะครับผมก็อย่าลืมที่กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับผมแล้วก็อย่าลืมที่กดกระดิ่งกุ้งกิ้งที่เป็นระฆังครับผมให้ผมด้วยนะครับผมงั้นก็เดี๋ยวผมต้องบอกรายละเอียดก่อนนะครับตอนนี้คือผมก็เป็นตระกูลโคโจด้วยนั่นเองนะครับผมก็คือสำหรับตระกูลของผมนะครับจะคูณสามนะครับก็คือจะติดพิษ damage แรงกว่าอื่นๆเนาะก็คือแบบว่ายังไงดีอะเวลาเขามาตีเรานะครับคือเขาอ่ะจะติดพิษอ่ะแบบคูณสามเลยนั่นเองครับคุณผู้ชมแล้วถ้าเราไปตีเขาอ่ะเขาก็จะติดพิษคูณสามเหมือนกันนั่นเองนะครับก็คือแบบว่าแรงมากๆจะบอกไงดีแต่ตอนแรกคือถ้าสมมติว่าเราเล่นตระกูลอื่นใช่ไหมฮะที่มันไม่ใช่ตระกูลของชิโนบุนะครับหรือว่าตระกูลหลักๆของมันเองอย่างเช่นสำหรับตัวนี้เท่านั้นนะ คือมันจะติดพิษแค่หนึ่งครับหรือว่าเวลาทำ damage หรือว่าเราใช้ skill นะครับจะติดพิษแค่หนึ่งนั่นเองนะครับแล้วผมต้องบอกเลยนะครับว่าถ้าสมมติว่าเรามีตระกูลนะครับของโคโจนะครับบอกเลยว่าติดพิษแรงมากๆเลยแล้วเวลาเราทำ damage ครับหรือว่าเราทำ damage เราสามารถติดเป็นหมูได้เลยนะคุณผู้ชมถ้าสมมติว่าเลือดเรานะครับไปโดนฝั่งศัตรูหรือว่าโดนศัตรูที่อยู่รอบๆเราอ่ะจะติดพิษด้วยแล้วตอนนี้คือผมก็ได้เอาตัวทดลองนะครับก็คือตระกูลฮิเมจิมะนั่นเองนะครับก็คือตอนนี้คือตระกูลของฮิเมจิมะของน้องคนนี้นะครับก็คือเลือดหนึ่งร้อยเก้าสิบนะครับเดี๋ยวผมจะเห็นว่าพิษมันแรงแค่ไหนนะครับตอนนี้ผมมีตระกูลนะครับเดี๋ยวเรามาเริ่มรีวิว skill เลยกันดีกว่านะครับก็คือฟังทันหรือเปล่า <laughs> ถ้าเกิดพูดผิดหรือว่าอะไรต้องขออภัยด้วยนั่นเองนะครับผมโอเคเดี๋ยวเราเริ่ม skill แรกกันเลยดีกว่าก่อนอื่นเดี๋ยวขออนุญาตเอาดาบออกมาก่อนนะครับ กด อาร์ เอาดาบออกมานะครับก็ได้เห็นได้เลยนะครับว่าตอนนี้คือดาบของผมนะครับจะเป็นดาบของชิโนบุนั่นเองครับคือตอนนี้คือผมยังไม่ได้ซื้อดาบเป็นแบบที่เราแบบใช้เป็นปราณอื่นแบบเราสามารถใช้ดาบของชิโนบุได้เวลาเราใช้ปราณชิโนบุนะครับปราณชิโนบุคืออะไรวะ คือตอนที่เราใช้ปราณแมลงนะครับดาบของเราจะเปลี่ยนเป็นดาบของชิโนบุด้วยนั่นเองนะครับก็คือเราเวลาเราใช้ปราณแมลงครับคือดาบเราก็ได้เปลี่ยนอัตโนมัติเลยถ้าสมมติว่าเราไปใช้ปราณอื่น แล้วก็ดาบชิโนบุเราก็ได้หายไปนั่นเองนะครับโอเคแล้วก็เอฟเฟกต์ของเขานะครับก็ได้เป็นคล้ายๆกับไฟนะครับแต่ตอนนี้คือมันย้อมแมวก็ได้เป็นสีม่วงนั่นเองแล้วก็เดี๋ยวผมให้ดูก่อนนะครับการฟันของเขานะครับจะเป็นแบบนี้นะกดครั้งแรก กดสองครั้ง นี่แบบนี้นะครับมันก็จะจ้วงแบบนี้นะครับนี่กดหนึ่งครั้ง สองครั้งจิ้มแบบนี้นะครับนี่แบบนี้กดรัวๆแบบนี้ครับปุ๊บเดี๋ยวนี้จ้วงชิดจ้วงแทงไม่ใช่ย่อชิดจ้วงแทงไม่ใช่ละนี่ครับก็ได้เป็นประมาณนี้ครับอ่ะกดหนึ่งจิ้มจากตอนแรกนะครับเวลาการฟันท่าการฟันของเรานะครับผมจะเป็นการฟันใช่ไหมแต่ของสลับของชิโนบุนะครับมันจะเป็นการแบบนี้นะจิ้ม แล้วก็กดคลิกสองครั้งมันก็จะเป็นการจิ้มแบบหลายๆครั้งนั่นเองนะครับผม แล้วเวลาเราจิ้มนะครับมันก็จะติดพิษด้วยนั่นเองนะครับคุณผู้ชมต้องบอกไว้เลยติดพิษด้วยนะฮะไม่ใช่ไม่ติดนะเออ แล้วสำหรับการคลิกขา คลิกขวาคลิกขวาสำหรับการคลิกขวาของเรานะครับจากตอนแรกมันก็ได้เป็นการฟันหนักใช่ไหมครับแต่อันนี้มันจะเป็นการเตะนั่นเองนะครับคุณผู้ชม โอเคมันจะเป็นการเตะนั่นเองนะครับเดี๋ยวผมให้ดูก่อนว่าเป็นยังไงนะครับก็คือคุณผู้ชมเคยเห็นตอนที่ชิโนบุนะครับเขาใช้เป็นแบบไอ้นี่ไหมฮะเท้าที่เป็นแบบเท้าใบมีดนะครับ ที่เวลาตรงเท้าของชิโนบุครับก็ได้เป็นใบมีดใช่ไหมฮะก็นั่นแหละครับ ก็จะเป็นท่าคล้ายๆกันเลยเวลาเราเตะนะครับศัตรูนะครับ ศัตรูเขาก็จะติดพิษด้วยนั่นเองครับคุณผู้ชม ก็คือต้องบอกรายละเอียดก่อนที่เราจะไปดู skill นะเดี๋ยวไม่รู้เรื่องอีกนี่นะฮะคุณผู้ชมเวลาเราจิ้มติดพิษนะครับแล้วก็เตะปุ๊บนี่เห็นไหมฮะเตะเขาก็จะคว้างไปแบบนี้ก็คือติดพิษด้วยนั่นเองแล้วก็เวลาจิ้มนะครับแบบนี้ก็จะติดพิษด้วยนั่นเองครับก็จะเป็นประมาณนี้แต่ต้องบอกไว้เลยนะครับสำหรับ damage ของชิโนบุนะครับในการฟันแบบนี้นะครับโอเคคุณผู้ชมเดี๋ยวผมจะบอกง่ายๆคร่าวๆก็คือเวลาเขาตีเรานะครับเราเข้าทีละเจ็ดนะครับแต่เวลาชิโนบุของเราจากตอนแรกทีเข้าทีละเจ็ดใช่ไหมแต่ของเราครับจะลดเป็นทีละห้านะครับเราเข้าทีละห้านั่นเองนะครับก็คือจะลดไปสอง damage นั่นเองครับจากตอนแรกเข้าทีละเจ็ดเนาะก็จะเป็นประมาณนี้นะครับเดี๋ยวเรามาเริ่มกันที่ skill แรกกันเลยดีกว่านะครับสำหรับ skill แรกนะครับมีชื่อว่า First Form นะครับมีชื่อว่า Den of the Butterfly นั่นเองครับผมนะฮะโอเคอ่านง่ายหน่อยเดี๋ยวผมให้ดูก่อนนะครับว่าท่านี้เป็นยังไง สำหรับท่านี้นะครับมันก็จะเป็นการกระโดดนะครับขึ้นไปด้านบนแล้วก็จะหันกลับมาที่ศัตรูนั่นเองครับผมก็คือจะบอกง่ายๆก็คือท่านี้ครับมันก็จะเล็งแบบล็อกเป้าหมายนะครับต้องบอกไว้เลยนี่ครับเดี๋ยวผมจะให้ดูครับว่าล็อกเป้าหมายยังไงนะ พูดเร็วไปต้องขออภัยด้วยนะครับล็อกเป้าหมายแบบนี้นะครับนะหามอนกัน มอนไม่เกิดเลย มอนมอนมอนขอมอนหน่อย นี่ครับคุณผู้ชมเดี๋ยวผมให้ดูนะครับว่าเป็นยังไงนะครับผมไม่กด shift lock นะนี่กด Q หนึ่งครับปุ๊บนี่แบบนี้นะครับปุ๊บกระโดดขึ้นมาแล้วก็จับมาจิ้มแบบนี้นั่นเองครับผมและเขาก็จะโดนพิษเราด้วยนั่นเองครับคือเราต้องยื้อเวลานะครับให้เขาแบบโดนพิษเราไปเรื่อยๆนั่นเองนะครับ ก็คือถ้าเราวิธีการเล่นของชิโนบุนะครับคือเราจะไม่เน้นการฟันแบบปกติใช่ไหมแต่เราจะเน้นเข้าทำการจ้วงนะครับหรือว่าทำการจิ้มบ่อยๆเนาะสำหรับ skill หนึ่งก็ได้เป็นประมาณนี้นั่นเองนะฮะเดี๋ยวผมให้ดูอีกรอบหนึ่งว่าเป็นยังไงนะครับ อ่ะโอเครอ cooldown แป๊บหนึ่งแต่ cooldown เร็วมากๆเลยนะครับคุณผู้ชมแป๊บเดียวเสร็จแล้วฮะเห็นไหมฮะกระโดดปุ๊บนี่ฮะกลับมาแทงนั่นเองนะครับก็จะเป็นประมาณนี้แล้วก็ได้มีเอฟเฟกต์ผีเสื้อประมาณนี้นั่นเองครับผมแต่เป็นไงฮะ แป๊บเดียวทีเดียวเขาล้มแล้วนะครับคุณผู้ชมเจ๋งเวลาโคตรโหด โหดจริงๆฮะแต่แรงมากๆเลยมากๆเลยนะครับก็จะเป็นประมาณนี้นะฮะโอเคครับผมคุณผู้ชมนะผมต่อไป skill ที่สองนะครับมีชื่อว่า Second Form ครับมีชื่อว่า Dance of the Dragonfly นั่นเองครับผมสำหรับท่านี้นะครับมันก็จะเป็นการจ้วงนะครับแบบ เร็วๆนะครับคือมันจะเป็นการจิ้มแบบหลายๆทีนะครับแบบเร็วๆนั่นเองนะครับเดี๋ยวผมจะให้ดูนะครับว่าเป็นยังไงนั่นเองขอชาร์จก่อน จิ้มหน่อยจิ้มหน่อยเดี๋ยวผมให้ดูนะครับท่าสองเป็นแบบนี้นะครับคุณผู้ชมนี่จิ้มแบบนี้ปุ๊บ นี่ฮะ แล้วศัตรูเขานะครับก็จะติด stun ด้วยนั่นเองนะครับเวลาตอนนี้เขาโดนจิ้มนะคุณผู้ชม แล้วก็ดูเลือดเขานะครับลดไหลเป็นน้ำเลยฮะเลือดลดเร็วมากๆเลยนะคุณผู้ชมแล้วก็สำหรับระยะการ damage นะครับมันก็จะขึ้นอยู่กับระยะของเขาด้วยนะครับถ้าเกิดยิ่งใกล้ก็ยิ่งแรงครับถ้าเกิดว่ายิ่งไกลก็อาจจะไม่ไม่ค่อยไม่ค่อยโดนนะเอาง่ายๆคือไม่โดนเลยดีกว่า แล้วก็ damage ก็แบบว่าจะลดน้อยลงด้วยนั่นเองครับเข้ากับการจิ้มเนาะ ก็จะเป็นประมาณนี้อ่ะให้ดูอีกรอบหนึ่งนะครับ นี่ skill cooldown เร็วนะครับเหมาะกับการ พี วี พี มาก นี่ให้ดูนะครับปุ๊บนี่นี่นี่แบบนี้นะครับ จิ้มปุ๊บ แบบนี้นั่นเองฮะก็ได้เป็นจิ้มแบบหลายๆทีนั่นเอง ก็คือเขาสามารถกันได้นะฮะแต่ว่าเขารู้ก่อนนะครับ คือเราค่อยๆหยอดนะค่อยๆตอดเข้าไปเรื่อยๆนะครับเวลาเราโจมตีเนาะก็สำหรับท่าที่สองนะครับก็ได้เป็นประมาณแค่นี้นั่นเองครับผมนะก็อาจจะเร็วหน่อยต้องขออภัยด้วยนะครับผม ต่อไปท่าที่สามนะครับมีชื่อว่า Dance of the อ่า Catty Page ใช่ไหมอ่านไม่ออกแค่ช่างมันเถอะเนาะสำหรับท่านี้ครับมันก็ได้เป็นการล่องหนนั่นเองนะครับคุณผู้ชมแต่ตอนที่เราล่องหนนะครับเราจะไม่สามารถสูดลมปราณได้หรือว่าเราใช้ skill ได้นั่นเองนะครับ โอเคก็ได้เป็นประมาณนี้นะ เดี๋ยวให้ดูก่อนนะครับกด skill สามปุ๊บเห็นไหมฮะเราไม่สามารถใช้ skill หรือว่าทำอะไรได้เลยนั่นเองนะครับก็ได้มันก็ได้เป็นการล่องหนแบบนี้นะฮะแต่เราได้เห็นผีเสื้อนะครับตามหลังมาด้วยนะครับเวลาเรา ทำการล่องหนไปที่ไหนเนาะหรือว่าเดินไปทางไหนนั่นเอง นะครับก็คือให้เข้าใจง่ายๆนะ โอเคฮะมาลองกันอีกทีนะครับกด skill สามครับมันก็ได้เป็นการล่องหนแบบนี้นั่นเองนะครับคุณผู้ชมนี่ประมาณนี้นั่นเองแต่หยุดระยะประมาณสิบวินั่นเองนะครับประมาณนี้สำหรับ skill ที่สามนะครับ แล้วก็ต่อไป skill ที่สี่นะครับมีชื่อว่า Six Form ครับมีชื่อว่า Dance of the Spider นั่นเองสำหรับท่านี้ครับมันก็จะเป็นการจิ้มครั้งเดียวนะครับแต่มันจะเป็นการจิ้มที่หน่วงครับแล้วก็หนักนั่นเองฮะคือแบบหนักแน่นเลยนะคือมันจะเป็นการจิ้มครั้งเดียวนะครับแล้วก็ศัตรูเวลาโดนจิ้มนะ เขาก็จะกระเด็นด้วยนั่นเองนะครับมาลองดูนะครับอย่ากันนะห้ามกันห้ามกัน ชึบโอเค skill นี้ครับลองจิ้มดูนี่ครับปุ๊บนี่ฮะจิ้มทีเดียวเขากระเด็นด้วยนะครับ ก็จะเป็นประมาณนี้อ่า ก็คือ skill นี้จะติดพิษแบบน้อยมากๆเลยครับก็คือไม่แรงเหมือน skill หนึ่งกับ skill สองนะครับ ก็จะเป็นประมาณนี้เดี๋ยวรอ cooldown อีกสักรอบเดี๋ยวผมให้ดูอีกสักรอบหนึ่งนะครับว่าเป็นยังไงเนาะ กดเลยครับปุ๊บมันก็ได้เป็นการจิ้มแบบนี้นั่นเองนะครับคุณผู้ชมก็ได้เป็นยังไงฮะเท่หรือเปล่าคุณผู้ชมถึงว่าเจ๋งมากๆเลยนะ skill นี้เป็นการโจมตีหนักแต่ damage ถึงว่าแรงนะครับท่านี้ท่าทั้งหมดครับผมทั้งสี่ท่านะครับก็ได้มีประมาณแค่นี้นั่นเองครับผมถ้าละปานแรงก็เดี๋ยวเราไปดูแบบรวดเดียวกันเลยดีกว่านะครับไปกันเลยโอเคครับคุณผู้ชมเดี๋ยวผมต่อไปฮะเดี๋ยวลองทุบ skill เลยดีกว่าครับตอนนี้คือเลือดเต็มนะลองปุ๊บจิ้มอันนี้คือท่าแรกนะครับจิ้มแบบนี้ ไม่โดนเว้ย ก็ได้เป็นประมาณนี้ครับสำหรับท่านี้แล้วก็ท่าที่สองนะครับจิ้มแบบนี้ เดี๋ยวให้ดู damage ด้วยนะ skill ที่สองอย่าเพิ่งกันนะ นี่นะ damage ก็จะเป็นประมาณนี้ครับแล้วก็รอดูหลอดเลือดเขานะครับลดแบบรัวๆนะฮะแต่ท่านี้ลดน้อยหน่อยนะครับเพราะมันแบบไม่ค่อยแรงอ่ะแต่ต้องต้องลองท่าหนึ่งนะครับบอกเลยว่าแรงมาก เดี๋ยวขอลองท่าหนึ่งสักรอบหนึ่งนะครับท่าหนึ่งอย่าเพิ่งกันนะ ท่าหนึ่งนะครับปึ๊บ ท่าหนึ่งโดนทีไปสามสิบกว่านะครับแล้วก็ ดู damage ครับลดแรงมาก แล้วก็ท่าที่สามครับคือล่องหนแบบนี้ อ่ะแล้วก็ท่าที่สี่นะครับท่าสุดท้าย ปึ๊บ damage ครั้งเดียว ปึ๊บนี่ฮะเห็นไหมครับว่า damage ครั้งเดียวก็จะแรงประมาณนี้นั่นเองครับผมก็ทุกท่านะครับก็ได้เป็นประมาณแค่นี้ครับเดี๋ยวเราไปดูจุดลับกันเลยดีกว่านะครับสำหรับจุดลับนะครับเดี๋ยวให้คุณผู้ชมนะผมทำการ warp มาที่เมืองโอโคยะก่อนนะครับเสร็จแล้วก็ให้คุณผู้ชมนะผมเดินมาข้างหลังนะครับให้มันขึ้นว่าซากุระนั่นเองนะครับผมแล้วก็เดินตามผมมาเลยได้เลยนั่นเองนะครับ โอเคเดี๋ยวไปกันเลยดีกว่านะครับ โอเคครับผมพอเสร็จแล้วนะครับก็ให้คุณผู้ชมนะผม ขึ้นมาอยู่ตรงนี้นะตรงกลางของแมปก็คือหรือว่าตรงกลางของหมู่บ้านตรงนี้นะครับชิโนบุครับเขาก็จะอยู่บนหลังคาบ้านนั่นเองครับตรงนี้นั่นเองฮะ ก็คือวิธีการเราจะรับนะครับคือเราต้องรีปานก่อนนะครับแล้วเราก็จะต้องใช้เงิน หนึ่งหมื่น เนี่ยผมในการรับนั่นเองครับผมพอเสร็จแล้วนะครับเราก็จะได้นั่นเองครับผมนะฮะก็คือเราไม่ต้องทำอะไรเลยครับคือเราใช้เงิน หนึ่งหมื่น เสร็จปุ๊บเราได้เลยครับ สำหรับตรงนี้นั่นเองก็ที่คือจุดรับปานของปราณแมลงนั่นเองครับผมนะ โอเคครับคุณผู้ชมนะครับสำหรับดาบของชิโนบุนะก็จะเป็นดาบประจำตระกูลนะครับก็คือไม่สามารถคราฟได้นั่นเองเนาะโอเคครับผมคุณผู้ชมครับผมเป็นไงกันบ้างครับผมสำหรับปราณแมลงนั่นเองครับคุณผู้ชมคิดว่ามีตระกูลแล้วมันแรงขึ้นหรือเปล่าครับก็ลองลองมาใช้กันได้นั่นเองครับคือลองมาสุ่มหาตระกูลแล้วก็ลองใช้กันได้นั่นเองครับผมสำหรับใครที่ไม่มีตระกูลก็ไม่เป็นไรเนาะก็ใครอยากเล่นก็สามารถลองมาเล่นกันได้นะครับถ้าเกิดคุณผู้ชมชอบเนาะ และสุดท้ายนี้นะครับคุณผู้ชมนะผมถ้าเกิดชื่นชอบในคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมที่กดไลค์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 ให้ผมด้วยนะครับผมเราไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าเองครับผมสำหรับวันนี้ครับคุณผู้ชมซาโยนาระนะครับผมมาตาเน่ แล้วเจอกันครับ